คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรกันนะครับทุกคน ชาวมังกรในช่วงเดือน ธันวาคมจะเป็นไงมาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยนะครับมฤตยูในภพเรือนปุตตะ นะเกี่ยวกับบุตรบริวาร ลูกหลานมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวมังกรนะถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่มีบุตรยังไม่มีบริวารตรงเนี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ทีนี้ดาวเขาอยู่นานดาวเขาอยู่อีกประมาณ6ปีนะก็ ฟังไว้เพลินๆก่อนนะ ดาวมฤตยูเขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะเขาอยู่กับดาวพฤหัส นะซึ่งพฤหัสเนี่ยเขาก็ มาจากสหัชชะแล้วก็มาจากวินาศก็เกี่ยวกับ การลงทุนใหม่ๆเหมือนกันการติดต่อค้าขายสื่อสารใหม่ๆ อะไรที่มันใหม่ๆแล้วค่อนข้างที่จะล้ำยุคล้ำสมัยด้วย นะเพื่อนใหม่การลงทุนใหม่ออนไลน์ต่างประเทศนะในช่วงนี้ชาวมังกรมีโอกาสเกิดขึ้น นะครับแล้วมันดีซะด้วยสินะมาดูดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวของชาวมังกรนะไปอยู่ในภพการเงินก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์เนี่ย ชาวมังกรเนี่ยธรรมดาก็เครียดอยู่แล้วนะ มาตอนนี้ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งเครียดเครียดมานานเครียดมาเป็นปีเนี่ยเพราะดาวเสาร์ตำแหน่งนี้อยู่มาเป็นปีแล้วนะ แต่ก็อย่าหักโหมนะ คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งหาเงิน นะหาไปเครียดไปหาไปเครียดไปก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียดด้วยนะสำหรับชาว มังกร นะครับ ทีนี้มาดูดาวราหูราหูก็มาอยู่ที่สหัชชะ นะก็เกี่ยวกับการเข้าสังคมการพัฒนาตัวเอง นะครับต้องเหนื่อย นะต้องเหนื่อยถึงจะได้ตังค์ต้องออกแรงถึงจะได้ตังค์นะสำหรับชาวมังกรทุกๆคน นะแล้วก็ อย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกดาวพฤหัสเนี่ยดาวแห่งการเดินทางเนี่ย ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ นะ มันก็มีเกณฑ์การเดินทางไปที่ใหม่ๆไปที่แปลกๆพบปะพูดคุยเพื่อนใหม่ๆนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับชาว มังกรในช่วงปีนี้นะครับทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคนดาวเดือนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ภพตนุเลยดีกว่า นะภพตนุนะมีดาวศุกร์ แต่ดาวศุกร์เขาจะมาวันที่5นะ ถ้าเกิดยังไม่ถึงวันที่5ช่วงเดือนพฤศจิกายนเขาอยู่ที่วินาศ นะ มีดาวศุกร์มาตรงนี้เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆ นะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ ใหญ่ๆ นะ มีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ก็เป็นงานใหม่ก็ได้ นะเป็นงานใหม่ของเจ้าชะตาเลยก็ได้ ในช่วงที่ดาวตำแหน่งนี้นะ ประมาณวันที่5นะ ประมาณวันที่5 ทีนี้ มาดูดาว การเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยอย่างที่บอกนะดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนสาชะก็เกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ การเข้าสังคมใหม่ๆก็ได้โปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะ ในช่วงนี้ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ด้วยนะใช้เงินไปกับการลงทุนศึกษาหาความรู้นะเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองแล้วก็เอามาต่อยอดในเรื่องของงานใหม่ๆสำหรับชาวมังกร นะ ทีนี้เราก็มาดูดาวปีไปแล้วนะมาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคนดาวเดือนเนี่ย มาเริ่มตั้งแต่ ตัวตนเลยก็แล้วกันตัวตนของชาว มังกรนะชาวมังกรนี่เป็นคนค่อนข้างเครียดคิดจริงจังซีเรียส นะและในเดือนนี้ดาวศุกร์มาร่วมลัคนา นะครับก็มีโอกาสนะที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นก็ต้องรีบศึกษาหาความรู้นะเพิ่มเติมเพื่อเป็นการ ก้าว ตามเนื้องานให้ทัน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน นะดาวการงานของชาวมังกรก็คือดาวศุกร์เหมือนกัน การงานเนี่ย มีงานเข้าตลอดนะ ดูแล้วมีเกณฑ์ มีงานเข้าตลอดแล้วก็ ในช่วงนี้ ดาวศุกร์เนี่ยเขาก็มาจากปุตตะด้วยนะครับก็เกี่ยวกับงานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆเกิดขึ้น นะถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชาวมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะหายใจหายคอคล่องหน่อย นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรักของชาวธนูเนี่ยมีดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพเรือนปัตตนินะครับก็คือ เกี่ยวกับถ้าเกิดคนโสดนะก็อาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักนะหรือไม่ก็มีญาติมีคนใกล้เคียงคนใกล้ชิด นะแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวพอดาวศุกร์มาทับตรงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะแล้วก็ดาวอังคารก็เป็นคู่มิตรด้วย ในช่วงนี้ความรักค่อนข้างที่จะดีสำหรับคนโสดนะ ความรักค่อนข้างที่ดีสำหรับคนโสด ทีนี้ เกี่ยวกับดาวพุธนะดาวพุธตำแหน่งนี้ ดาวพุธเนี่ยเขามาจากสุภะอริแล้วก็มาอยู่ในเรือนลาภะเพราะฉะนั้น เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภของชาวมังกรเนี่ยมีโอกาสนะเกี่ยวกับการเดินทางไกลๆ นะการเดินทางไกลๆ ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ให้โชคถ้าเราจะซื้อโชคเสี่ยงโชคก็ให้หาคนอายุที่มากกว่าซื้อให้เราก็ได้การเดินทางไกลมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะไปซื้อไกลๆหรือว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง ถูกหวยรวยเบอร์อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆอาจจะเดินทางไกลแล้วมีข่าวดีๆเข้ามาก็ได้ นะบางทีแบบอยู่บ้านเครียดๆไม่มีอะไรเข้ามาเลย แต่พอออกจากบ้านปั๊บมีนู่นมีนี่เข้ามาก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะ ต่างแดนต่างประเทศออนไลน์พวกนี้ได้หมดเลยนะครับสำหรับชาวมังกร นะ ก็เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกร นะที่ต้องระวัง ก็เกี่ยวกับอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะ นะชาวมังกรก็ต้องรอบคอบต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆ นะครับ คือมีโอกาสที่จะ ช่องทางการเงิน ทางต่างถิ่นต่างแดนทางออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้แต่ต้องขยันนะชาวมังกร ดาวตำแหน่งเนี่ยต้องขยันอยู่เฉยๆนี่มันไม่ได้นะต้องขยันต้องหาความรู้ต้องเข้าสังคมนะพัฒนาตัวเองไปเรื่อย นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเพื่อนใหม่มิตรใหม่ก็ต้องระวังนะคำชักคำชวนการพูดการคุยการเจรจา นะเอา ถ้าเกิดใครชวนทำอะไรก็ต้องหาข้อมูลให้ดีๆก่อนอย่าไปโลภนะโลภแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ไม่ชัวร์อย่าไปทำนะสำหรับชาวมังกรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนดูดวงให้สนุกนะแล้วมีความสุขในทุกวัน และทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ